เอ้าป้าแนน ทำไมไม่ใส่แมสล่ะ เอ้านี่แมสอ่ะ
ขอบใจนะจ๊ะพี่ใหญ่
สวัสดีครับ รบกวนใส่แมสด้วยครับ
เออผมลืมเอามา ช่วงนี้โรคก็ระบาดไม่รุนแรงแล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องสวมแมสครับ เดี๋ยวก่อนครับ กรุณาแสดงบัตรด้วยครับ
ผมเพิ่งมาทำงานที่นี่เป็นวันแรก ยังไม่มีบัตรเลย
ไม่มีบัตรเข้าไม่ได้นะครับ
พี่อารมณ์อร่วยให้ผมหน่อยสิครับ
ยังไงก็เข้าไม่ได้จริงๆครับ
งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปเอาบัตรมาให้คุณ
เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรอีกเนี่ย นี่คุณจะให้ผมทำยังไงถึงจะเข้าไปกันได้
มีบัตรเข้าได้ไม่มีบัตรเข้าไม่ได้ครับ
เอ๊ะ ผมว่าคุณนี่ยังไงนี่ ทำไมซื่อบื้อจังวะ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นใคร เรื่องแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะอนุโลมกันได้ มันเป็นกฎและหน้าที่ของผม เพื่อความปลอดภัยของพนักงานบริษัททุกคน กรุณาทำตามด้วยครับ
ได้ เดี๋ยวผมจะโทรหาหัวหน้าคุณ
เชิญตามสบายเลยครับ
พี่ใหญ่ มันโทรหาผู้จัดการแล้วเว้ย ฉันว่านะ มันไม่ใช่พนักงานใหม่หรอก
พี่ไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นใครใหญ่มาจากไหน ยังไงพี่ก็ไม่ให้เข้า เพราะมันเป็นหน้าที่ของพี่
เก่งจริงๆนะพี่ใหญ่ ยกนิ้วให้เลย
คุณรับโทรศัพท์เจ้านายคุณด้วย
ครับ ครับผู้จัดการ ไม่นี่ครับ กฎผมก็ทำตามกฎ เรื่องมารยาทผมก็ไม่ได้เสียมารยาทนี่ครับ ครับ เข้าได้แล้วครับ
นี่ผมเข้าได้แล้วเหรอ ผมไม่มีบัตรนะ
ผู้จัดการบอกเข้าได้แล้วครับเชิญครับผมเชิญครับ
นี่คุณ ผัดเวรเสร็จแล้วขึ้นไปหาผมที่ห้องด้วยนะ
ครับ
เป็นไงล่ะพี่ใหญ่ ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปอวดดีนัก เจอของจริงเข้าไปแล้วเป็นไงล่ะ เตรียมตัวโดนไล่ออกจากงานได้เลยนะจ๊
สวัสดีครับบอส
คุณมาแล้วเหรอ ผมไล่คุณออก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
บอสครับ ผมทำอะไรผิด ทำไมต้องไล่ผมออกด้วย ผมเป็นยามคนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ดูแลคนเข้าออกในบริษัทอย่างเคร่งครัด ทำหน้าที่ไม่เคยหละหลวม นี่คือความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบของผม ที่มีต่อบริษัทนะครับ
แล้วไงเหรอ คุณก็เป็นรปภคนหนึ่งของบริษัท คุณควรรู้ว่าใครคือเจ้าของบริษัท แต่นี่คุณไม่ให้เจ้าของบริษัทเข้าบริษัทของตัวเอง นี่เหรอ ที่มีความรับผิดชอบต่อบริษัท คุณเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปซะ
แหมแหม ต่อไปต้องเรียกหัวหน้าใหญ่แล้วสินะ ถ้าไปเป็นหัวหน้าที่สำนักงานใหญ่อ่ะ อย่าลืมฉันด้วยนะพี่ใหญ่
คะแนน พี่รู้ว่าเองไม่ชอบขี้หน้าพี่ แต่เองไม่น่าจะเอาพี่มาล้อขนาดนี้เลย
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะพี่ใหญ่ เมื่อกี้อ่ะ ฉันได้ยินบอสประกาศว่าจะให้พี่ใหญ่อ่ะ ไปเป็นหัวหน้ารปภที่สำนักงานใหญ่นู่นเลยนะ
จริงเหรอ เมื่อกี้บอสเพิ่งไล่พี่ออก
จริงสิ
บอสครับ ไหนบอสบอกว่าพรุ่งนี้ผมไม่ต้องมาทำงานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ไง พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้ว ผมจะให้คุณไปเป็นหัวหน้ารปภที่สำนักงานใหญ่ คุณใหญ่ คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อบริษัท ถึงแม้จะเจออุปสรรค คุณก็ทำหน้าที่ได้อย่างเคร่งครัด คนแบบนี้แหละ ที่บริษัทต้องการ
บอสครับ บอสก็ชมผมเกินไป ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ และปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ส่วนเรื่องที่จะให้ผมไปเป็นหัวหน้ารปภ ผมกลัวว่า
ผมไว้ใจคุณ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ ขอแค่คุณทำเต็มที่
ขอบคุณครับบอส